ติดตามภาพบรรยากาศรถเกี่ยวอีกพี่น้องคูโบต้า มาหับใส่น้ำให้น้ำนาอีกคือเก่า กับซ่องปาวีที่แดนลาวพี่น้อง คูโบต้าคันเดิมแต่ว่ามาเกี่ยวในมือใหม่ อีกเจ้าหนึ่งเดี๋ยวเรามาติดตาม ลองเบิ่งว่าเจ้านี้จะได้จักเป่า ลักษณะเขาก็มีเขาตั้งแด่เขาล่มแด่ สำหรับนาของเจ้านี้เนาะ ติดตามไปนำกันก่อนพี่น้อง เป็นคูโบต้ารุ่นใด เดี๋ยวถ้าเบิ่งก่อน ถ้าหากว่าเป็นคูโบต้าคันเดิมละแม่น อ่า ดี ซี เจ็ดสิบ เพราะว่าอยู่ในเขตพื้นที่เดียวกัน เดี๋ยวให้เพิ่นมาใกล้ๆก่อน อยู่ทางสปปลาวเช่นเดิมคือเก่า บ้านพี่เมืองน้อง ลักษณะการเกี่ยว คือเก่าวนไปทางขวา กำลังมุ่งหน้ามาทางนี้เดี๋ยวเรามาติดตามเบิ่ง เทคนิคการเกี่ยวอีกมือใหม่ แต่ว่ายังมีเขาตั้งน้อยหนึงแด่นาเจ้านี้ เฮ็ดจังใดไปจังใด อวยกลับคืนมา เออเพิ่นตั้งลำกลับคืนไปทางนั้นสะก่อน สำหรับนาเจ้านี้นี่สิบ่แน่นปานใดพี่น้องยังเมืองบางอยู่สังเกตเห็น อาจจะบ่ได้พอเท่าใด เป็นนาหวาน สำหรับนา ของเจ้านี้เนาะ บ่แม่นนาดำ ส่วนเรื่องราคาการเกี่ยว ก็ บ่เกี่ยวกับเขาหนาเขาบางพี่น้อง ราคายังคือเก่าคือเดิม เกี่ยวยากเกี่ยวง่ายก็แตกต่างกันหน่อยหนึ่ง ถ้าเขาล่มหลายนี่ก็ราคาคือว่าหั่นล่ะพี่น้อง สำหรับเจ้านี่ละแม่น ระดับสี่แสนห้าเออห้าแสนห้าหกแสน คันไล่เป็นเงินไทยกับเงินบาทก็ต้องประมาณแปดร้อยหรือว่าเก้าร้อยบาทประมาณนั้นพี่น้อง บางบอนก็เก้าร้อยบางบอนก็ แปดร้อย คันยากยากแน่ก็ โอ้ก็อยากว่าเป็นพันบาทพุ่นใด ระดับหกแสนปลาย ห้าแสนหกแสนกีบนี่ก็ คันหกแสนกีบนี่ก็ระดับเก้าร้อยกว่าบาท เกือบพันแล้ว ถือว่าแพงเพราะว่ารถมันมีน้อย ผู้ใดก็ต้องการเส่งราคากัน เอาเอ้ย คันเจอเขาล่มก็จังซี่แหละไปไวบ่ได้พี่น้อง ต้องไปซ่าๆเพราะว่ารถมันจะแค้นเข้า <laughs> รถ มันจะแค้นเฟืองเพิ่นว่าเด้ รถคันเก่าทีมงานเก่าทีมงานเดิม คูโบต้าคันเดิมก็ดีซีเจ็ดศูนย์พี่น้อง หน้าตัดของเกี่ยวประมาณสองเมตรพี่น้อง กันไก่ เอาเอ้ย ถ้าเป็นลักษณะนี้ต้องได้หยุดรถซะก่อน เพราะว่า เฟืองมันไปเกี่ยวแขวคาแขว ต้องให้เฟืองออกจากแขวซะก่อนพี่น้อง เออ สำหรับโซเฟอร์นี่ก็มีประสบการณ์หลายปี เชี่ยวชาญในการเกี่ยว กำลังหมุนเวียนเปลี่ยนไป มาตามหอบเรื่อยๆ สำหรับนาเจ้านี่แล้ว โอ้เพิ่นมีเฮือนอยู่กับนาเลยพี่น้อง เฮ็ดเถียงนาอยู่กับนามีหนองปลา เดี๋ยวเราไปเบิ่ง การอยู่การกินของ เจ้าของนาแปลงนี้ ส่วนรถเกี่ยวเดี๋ยวอีกจะมาติดตาม อันนี้สำหรับรถแก่ คือเก่าคือเดิมเพิ่นจะใส่กระสอบเนาะพี่น้อง เพิ่นจะเอาเข้าเป่งเข้าใส่กระสอบแล้วก็จะมีรถแก่ขึ้น ไปไว้ถ้าตาก เมื่อใดฟ้าแดดหลายก็เอาออกมาตาก เมื่อใดฟ้าบดแดดก็ บ่ฟ้าวตากจังซี่นะ เพิ่นจะเอาไว้ในเฮือนซะก่อน เพราะว่ายามนี้ก็ยัง สถานการณ์ไว้ใจบ่ทันได้ฟ้าฝนชนท่า อยากตกก็ตกมาโลดเคยยกตัวอย่างคือมื้อนี้ก็ยังฟ้ามืดอยู่ได้นี่พี่น้อง บ่มีแดดจักหน่อยเลย เออสำหรับ พยากรณ์อากาศมันบ่แจ้งแท้แน่นอน ก็จังได้เกี่ยวใส่เป๋าแล้วก็เอาไว้ในห่มไว้ก่อน เมื่อใดแดดออกเขาจังเอาออกมาตากซั่นเด้ เออ เดี๋ยวเรามาติดตาม ภาพบรรยากาศเฮือนของเพิ่น มีหนองป่าพร้อม เอ้ยหนองบักใหญ่ เออ เลี้ยงปลาหลายบ่น้อหนองนี่เนาะ อยู่ไสล่ะเจ้าของหนองนะ เออ เจ้าของหนองเสื้อแดงพุ่นเนาะยังคุมรถเกี่ยวอยู่ คัน
ของเฮาอะที่นี่
อ้าว เดี๋ยว โอ้เพิ่นก็ว่าเฮ็ดตูบ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่แหน่บ่น้อหั่น อันนี้เฮือนเฮือนเถียงนาพี่น้อง เฮือนแบบเฮือนอยู่ไร่อยู่นาเนาะ สำหรับเฮือนใหญ่เพิ่นก็อยู่ในบ้านใน ในหมู่บ้านใหญ่อีกเขตทางงอน อยู่ในบ้านทางงอนอีกคือกันเขตนี้คือเขตทางงอน อันนี้สำหรับเฮือนอยู่ไร่อยู่นาซื่อๆมาเบิ่งคอกเป็ดคอกไก่โอ้คือว่าเสียงห่านฟดสนั่นทางใดล่ะ ของเพิ่นติ เนาะเสียงห่านอยู่หุ่น โอ้ เหลือแต่คอกติ เออ เพิ่นช่วงนี้แล้วให้แล้วนาแล้วเพิ่นบ่ค่อยได้อยู่บ่ค่อยได้เลี้ยงละ ก็เลยมีแต่คอกเปล่าๆ เออ บ่เป็นหยัง สงสัยเพิ่นเอาเข้าไปไว้ในเขตในตัวบ้านใหญ่ละอยู่บ้านทางงอนหมดละ รถไถนาอุปกรณ์การเฮ็ดนาเพิ่นก็เอาไว้กองกะลางนี่เลย ฮอดยามเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็จังมา เช็คสภาพแล้วก็ลงนาไปอีก เครื่องดูดน้ำก็มีเรียบร้อย ห้องน้ำห้องใน โอ้ มีฮอดจีตำหกพี่น้อง จ้าแสดงว่าคน มักตำหกแน่ได้นี่เนาะเจ้าของเฮือนนี่ เออ ไปละเอาบ่ขึ้นไปละ เดี๋ยวไปติดตามรถเกี่ยว อุปกรณ์การเฮ็ดนาเป็นไถเป็นคาด รถตอกๆเดินตาม ใกล้จะสำเร็จแล้วสำหรับนาเจ้านี้ คอยเบิ่งก่อนจะได้จักกระสอบ เออ ยังเหลือบ่หลายพี่น้อง เออเดี๋ยวใกล้จะสำเร็จแล้ว โอ้ เกี่ยวดี ผู้ใดมีรถเกี่ยวอยู่ทาง ลาวนี่ถือว่าได้ดีเลยพี่น้อง เพราะว่าตามที่เราไปแต่ละเขต รู้สึกว่า คนที่ว่าต้องการรถเกี่ยวซุมื้อนี้คนต้องการหลายแต่ว่ารถมันมีน้อย เพราะว่าสวยซุมื้อนี้แรงงานลาวก็จักว่ามีน้อยเด้ ลูกหลานไปเฮ็ดลาเฮ็ดการไปใช้แรงงานทางอื่นทางไกล มีแต่ผู้เฒ่าเฝ้าเรือนจังซี่นะ เพิ่นก็อยาก ใช้บริการรถเกี่ยวนี่แหละแต่ว่าหาก ความต้องการยังบ่ทันได้เพียงพอ รถยังมีน้อย คันเกี่ยวแล้วอยู่ทางเขตนี้เพิ่นเฮ็ดฮอดนาแซงเด้พี่น้องหมายถึงนาปังเนาะ อยู่ทางลาวเฮายังนิยมเฮ็ดนาปังอยู่เด้ คือจุดที่เฮาเกี่ยวอยู่นี่เนี่ยหลังจากเสร็จจากนาปีแล้วเพิ่นก็เฮ็ดนาปังต่ออยู่เด้พี่น้อง เออทางลาวเฮาเอิ้นว่านา เฮ็ดนาแซง ทุ่งนาแซง เป็นจั่งใด ถ้าว่าเพิ่นจอดลักษณะนั้นก็แสดงว่า ต่อเฟืองมันยัดแค้น ต้องรอให้ รถเพิ่นระบาย ต่อเฟืองเข้าไปหาจักรซะก่อน เพราะว่าต่อเฟืองมันยาวเข้ามันล่ม เอ้ย มี ถ้าหากว่าผู้ใดมีกำลัง แรงทรัพย์แล้วโอ้ ออกรถเกี่ยวเข้ามานี่ก็ถือว่า ได้ดีพี่น้อง สำหรับอยู่ทางลาวเฮานี่ พื้นที่เฮ็ดนา ก็บ่แม่นน้อยเด้คันสิว่าแล้วก็ได้หลายคือกัน แต่ว่าจักรยนต์กลไกอุปกรณ์การรับใช้เกี่ยวกับเวียกไร่งานนานี่อยากน้อย ว่าซั่นต่อไปรถดำนานี่ก็ยังบ่ค่อยมี คือรถเกี่ยวลักษณะนี้นี่แฮงน้อยแล้ว มาแล้ว กำลังมุ่งหน้ามาทางนี้อีก เทคนิคการเกี่ยวก็คือวนไปทางขวามือ ย้อนเข็มนาฬิกาคือเก่า เอ้ย คักหลาย รุ่นน้อยส่วนหลายก็เห็นแต่รุ่นนี้แหละพี่น้องอยู่ทางลาวเฮาคูโบต้านี่แหละ รุ่นแนวอื่นบ่ค่อยเห็น บ่มีเลยล่ะไป เอาเดี๋ยวจังสรุปสุดท้าย เอา มาแล้ว ใกล้จะสำเร็จแล้วอีกประมาณ รอบหนึ่ง อีกประมาณหนึ่งรอบก็สำเร็จแล้วพี่น้อง เอ้ยรวดเร็วทันใจ ถึงจะเป็นนาล่มแต่ว่ามันบ่มีน้ำ ก็แล่นสำบายอยู่ เออต่างแต่ว่าเขามันจะมีล่มแด่มีตั้งแด่สำหรับนาเจ้านี่เนาะ แล่นไปแล่นกลับก็ถือว่าอาจจะเรียบร้อย ไล่ไปสำหรับนาเจ้านี่นะ ประมาณไร่หนึ่งนี่มั้ง สิน้อยสิหลาย ถ้าหากว่ารถเพิ่นได้มาใกล้ๆแล้วนี่ก็เพิ่นก็มาเกี่ยวให้คือกันเนาะพี่น้อง บ่จำเป็นต้องมีนาหลายแสดงว่ารถมันมาใกล้ๆโอ้แต่ว่าถ้าหากว่ารถอยู่ไกลนี่ห้วย เพิ่นบ่อยากมาให้แล้วเงินนาดามไรนี่เนาะ แต่นี่อาศัยว่ามีหลายเจ้า เออ มีหลายเจ้าจังได้เกี่ยวให้ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ยังเล็มอีกหน่อยนึง หลังจากนั้นล่ะเพิ่นก็จึงจะเอาเข้ามาขึ้นรถให้บาทนี่ เป็นจังใด หมดหรือบ่หมด เออยังเล็มอีกน้อยหนึ่ง เอ เรียบร้อยมาแล้วบาท มาแล้วสำหรับไอ้หนุ่มรถเกี่ยว ทางสปปลาวเฮา เอ้ย โอ้เท่หลายท่าขึ้น เออหลังจากนั้นเดี๋ยวเพิ่นจะเอาเข้าขึ้นสรถให้ไทเฮา
ปล่อยมาเลย
อายาบริการดี
เราย่านหลง
ขึ้นรถให้พร้อมเรียบร้อย
แต่ละปีแล้วเอาบิ๊กเฟิร์สมา
สำหรับไอ้หนุ่มรถเกี่ยวของเฮา บริการทุกระดับประทับใจ
เออ หนึ่งสองสาม
มีแต่สาวหนุ่มเพิ่นบริการให้พี่น้อง จงฝาท้ายให้อัดไว้ให้เด้อ
แม่นแล้ว
เอ้ยเท่าใดล่ะได้จักเป่าหน้าเจ้านี่นะ
เป่านี้แล้ว
หก
เป่าในหูทางทิพย์
เจ็ดแปดเก้าได้เก้าเป่าแม่นบ่ อาจารย์ ได้เก้าเป่าพี่น้อง นาหนึ่งไร่
ไงก็มองที่หาเป่าเลยละ
เอ้ย
ยังได้น้ำทั้งยังได้จุวี
เออ โยนขึ้นมาเลย ตัวนี้ซาวซี เออโยนขึ้นมาเทิงๆพี่เลย อายา โอ้ย
เขาบอกนี่เกี่ยวเขา
คักหลาย คันเก่าคันเดิม
กำไรเนาะ
ทีมงานรถเกี่ยว
เปิดเจอดี
ดี ซี เจ็ดสิบ
ลองลองใจซุปเปอร์ปีนี้น่ะ
ใจดีด้วยข้างนอกนะข้างในมันก็ถามลุงก็
โอ้ยกำไรก็ใจดีเนาะเกี่ยวของพี่น้อง
เอาสำหรับคลิปนี้จบไว้สักนิดสักก่อนพี่น้องกับภาพบรรยากาศรถเกี่ยว อยู่ดีมีแห้งหักแพงเจอกันคลิปหน้าสบายดี